ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลยใบนี้ครับแต้ม10หน่วยแต้ม10หน่วยล่าง แบ่งปันแต้ม2 3 4 7 8 2 3 4 7 8นะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้นะ ใบนี้ครับแบ่งปัน เด่นบนคู่ขี้ เด่นบนคู่ขี้ 3 5 7 9 1 3 5 7 9 1นะ ก็แบ่งปัน5ตัว แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง เดี๋ยวทันทีแล้วเต้นแปลก0 2 4 6นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 5 7 9 1ต่อไปครับผมพรายแก้ววิ่ง3กับ7วิ่ง3วิ่ง7นะ5 3 1 7 3 1 7 3 3 7 5 3 7 1 7 3 7 7 5 7 8วิ่ง 7วิ่ง5พรายแก้วนะพรายแก้ว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยตัวเดียวนะ วิ่งตัวเดียวบนนะวิ่งตัวเดียวบนเนาะ เบ่งปาน5ตัวเดียว เบ่งปานตัวเดียว5เบ่งปาน5ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้ว2ตัวเดียวแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปาน5ตัวเดียว ไปต่อครับผมใบนี้แต้ม10หน่วยบน6ตัว6แต้ม แต้ม10หน่วยบน6ตัว6แต้ม ก็แบ่งปัน1 3 4 6 8 1 3 4 6 8แนวทางที่แล้วผ่านแต้ม2ต่อไปครับผมใบนี้ แต้ม10หน่วยบนอีก1ชุดนะ อดีตยาวๆนะ อดีตก็ผ่านยาวๆเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ6 8 9 0 1 3 6 8 9 0 1 3เบ่งปาน6ตัว ไปต่อครับผมใบนี้ รวมดับ ร้อย รวมดับหลัก10นะดับเหลือเด่นนะ ดับเหลือเด่นดับไปแล้ว01 2569เหลือเด่น เหลือเด่น3 4 7 8 3 4 7แล้วก็8นะ ดับไปแล้ว6ตัวเหลือ4ตัว ดับไปแล้ว6ตัวเหลือ4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยโตก้องฟ้าโตก้องฟ้า29 79 56 57 2 7 9 6 2 9 8 2 9 ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย10หน่วยบน891 891นะ891แนวทาง10หน่วย8 9แล้วก็1 8 9 1ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบน2ตัว82 82นะเด่นบน2ตัว82อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน82 82นะ ใบนี้ครับชุมแพ เบ่งปัน4 0 0 1 2 3 4ก็แบ่งปันนะ ชู5ตัวเดียว ชู5ตัวเดียว แนวทางที่แล้วชู2ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชู5ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม แบ่งปันแนวทางจับคู่โต๊ด จับคู่โต๊ดนะ ก็แบ่งปัน90 91 99 90 91 99แบ่งปัน3คู่ แบ่งปัน3คู่นะแบ่งปัน3คู่ แนวทางที่แล้วผ่านนะ25ต่อไปครับผมใบนี้ครับเน้นล่างตรอง61 75 85 95 61 75 85 95แบ่งปัน4คู่ แบ่งปัน4คู่นะ ต่อไปครับผมโตนะแบ่งปันแนวทางชุด3ตัวท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน279 629 829 279 629 829นะ3ชุดนะแบ่งปัน3ชุด ถ้าผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังใจด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ต่อไปครับผมใบนี้คู่ตดบนก็คือคู่หลักร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วยนะ ท่านก็แบ่งปัน29 29 29 110ร้อยหน่วย10หน่วย แบ่งปัน29นะ เดี๋ยวทันที่แล้ว22เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน29ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันหลักน้อยแบ่งปัน5 6 7นะ แบ่งปัน5 6 7แบ่งปัน5 6 7อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้จับคู่10หน่วยฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็แบ่งปัน901แล้วก็579 901แล้วก็579อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตผ่านนะ ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ย10หน่วยแบบ4ตัว10หน่วยแบบ4ตัว5791 5791นะ เดี๋ยวทันที่แล้ว3579เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ้งปาน5791 4ตัว10หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยสูตรจับคู่2ตัวนะอดีตที่ผ่านมาก็ ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับผม57 56 5554นะ57 56 5554 5จับคู่กับ7654นะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณ แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยวิ่งบนล่างจับคู่ วิ่งบนล่างจับคู่53 56นะ2คู่เองนะ53 56ท่านผู้ชม53 56ต่อไปกระผมใบนี้วิ่งบนตัวเดียวเนาะวิ่งบนตัวเดียวนะ สรุปแล้วอดีตผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน3ตัวเดียวตัวเดียว3เบ่งปัน3ตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง คู่2ตัวบน4ชุดนะ60 61 70 71 60 61 70 71นะ ไปต่อครับผมใบนี้ เด่นบนเด่นบนตัวเดียวเด่นบนตัวเดียว1นะเด่นบนตัวเดียว1เด่นบน1ตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวทันที่แล้วเบ่งปัน5เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน1ตัวเดียวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันสูตร3ตัว นะสูตร3ตัวนะอดีตผ่านไหมเอ่ย6 9 6 8 9 8นะ1 4 5 2 5 2 2 5 2นะ2 5 2ก็ผ่านแค่2ตัวเนาะ แล้วท่านใหม่นี้กระผม1 9 1 1 9 2 1 4 1 1 4 2 6 9 1 6 9 2 6 4 2และก็6 4 1 6 4 2ท่านผู้ชม ไม่ได้ครับ เด่นบนอพง ใบนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านมาสรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมเบงป้านอีกแล้วเนาะเด่นบน8 4 5 9 8459 จับคู่กับ1 2 3 6 7นะ สูตรที่2สูตรที่1 8 4 5 9สูตรที่2 1 3 4 6 8ต่อไปกระผมใบนี้แต้ม ร้อยสิบหน่วย แบบ6ตัวนะ แต้มร้อยสิบหน่วยแบบ6ตัว2 4 6 8 9 1 2 4 6 8 9 1 2 4 6 8 9 1นะ เดี๋ยวทันทีแล้ว3 5 7 9 0 2ก็ขอบคุณแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หลักร้อย ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะกัปตัน ก็แบ่งปัน1 2 3 8 1 2 3และก็8นะท่านผู้ชม สรุปแล้วผ่าน2แนวทางใหม่นี้กระผมแบ่งปันอีกแล้วนะ3 4 5 0 3 4 5และก็0 3 4 5 0นะ4ตัวเนาะ แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วก็ยินดีด้วยนะ ท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ คลิปนี้เราคง เจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม